ทำไมถึงนะครับอิงอังคณาลีลาภจิตมันถึงยะมันถึงเงียบครับ ไอ้นี่มันเจ้านะครับเจ้ากรรมเจ้าเวรเลยครับนะสิทธิมนุษยชนครับ นะแต่มันไม่ไม่กล้าวิจารณ์โจรใต้ครับ นะ มันไม่กล้าวิจารณ์โจรใต้ครับอีอังคณาลีลาภจิตเห็นหรือยังครับ แต่เวลาชั้นสิบสี่เดี๋ยวโหครับนะ แต่กรณีนะครับ อุยกูอย่างนี้ครับไอ้กันละวีนะครับ นะมึงเห่าหน่อยครับ มึงจะให้รัฐบาลทำยังไงนะ นะครับนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือมึงจะให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ นะมึงก็บอกมาสิครับจะให้รัฐบาลเอาพรบ ผู้ก่อการร้ายมาจัดการกับมันครับเห็นหรือยังครับ ต้องนะครับผู้ก่อการร้ายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับนะ นะครับผู้ก่อการร้ายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรดูสิครับ นะสสในพรรคส้มในนั้นครับ นะที่มัน รัฐบาลต้องนะครับปราบปรามนะ โจรใต้นะครับโจรใต้ นะครับอย่างมีเมตตา <laughs> ดูสิครับแต่มันยิงคนพิการครับคนแก่ตาบอดชาวพุทธครับ นะคนแก่ นะครับนะคนที่ไม่รู้อีหนีอยู่เนี่ยครับโจรกระจอกครับอย่างท่านทักษิณพูดแล้ว ถ้ามันโจรจริงมันต้องเล่นกับนะครับนะ มันต้องเล่นครับ กับ นะครับเจ้าหน้าที่ นะครับ นะถ้าถ้าโจรไม่กระจอกแต่ไปยิงชาวบ้านได้ยังไงครับ นะถ้าไม่กระจอกจะไปยิงได้ยังไงครับไม่ต่างกับพวกเมายาบ้าครับหลอนครับ ยิงกาดไปทั่วครับ นะถ้ามันเป็นคนนะครับถ้ามันเป็น นะครับอย่างกองกำลังหรือว่านะครับกลุ่มต่างๆที่ที่อย่างที่มันเป็นข่าวมันไม่ทำอย่างนั้นมันเหมือนกับพวกเมายาบ้า หลอน นะครับแล้วก็ยิงครับ เพราะว่านะครับผลประโยชน์นะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเยอะครับน้ำมันเถื่อน นะครับบุหรี่เถื่อนครับ <laughs> นะค้ามนุษย์ครับ นะ อยู่นั้นหมดครับท่านผู้ชมมันก็ต้องเลี้ยงไข่ไว้ถ้าเหตุการณ์มันสงบธุรกิจนี้มันก็หาแดกไม่ได้ เอาง่ายๆอย่างนี้ครับ มันถึงพยายามที่จะจัดการกับอุ๊งอิ๊งจัดการกับนะครับเพราะว่ารัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ย มันจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะประชาชนเขาเขาร้องได้ครับเขาตรวจสอบได้ครับ นะเห็นหรือยังเลี้ยงไข่ครับงบประมาณกำลังจะออกครับก็ต้องจัด นะครับ นะให้เหตุการณ์มัน มันไม่สงบครับ นะนี่ครับสิ่งที่เราคนไทยพี่น้องชาวใต้ครับรัฐบาลนะครับ รัฐบาลทำอะไรไม่ได้มากครับ เพราะว่าปลดสั่งย้ายแม่ทัพภาคที่สี่ไม่ได้ สั่งย้าย สั่งปลด นะครับผบทบไม่ได้ผมถึงว่า บูรพาพยัคฆ์ออกไปให้หมดครับเอาวงเทวาขึ้นมานะครับในการที่จะบในการที่จัดการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังครับเงียบกลุ่มสิทธิมนุษยชนนะครับนะเงียบแต่เวลาอุยกูร์นี่ครับนะ อุยกูร์พม่าอย่างนี้ครับนะรังสิมันต์โรม <laughs> นี่แหละพรรคมึงเนี่ยมึงอย่าโทษนะ นี่แหละครับไม่ต่างกับพรรคประชาธิปัตย์ครับแพ้มาก็บอกว่าเขาซื้อเสียงครับโทษนะ ยังไงโทษประชาชนตลอดมันไม่เคยโทษตัวตัวเองครับ นะนี่เหมือนกันครับพรรคส้มที่ไหนก็แพ้ครับเพราะว่าบทบาทนะครับการทำหน้าที่ของพวกมึง มึงไม่เคยดูแลครับคนไทยครับ ไม่สนใจปากท้องคนไทย ไม่สนใจสิทธิมนุษยชนคนไทยครับแต่มึงพูดครับไปสนใจเรื่องอุยกูร์อย่างนั้นครับไปสนใจเรื่อง นะครับนาพม่า นะครับคนต่างประเทศครับแรงงานต่างประเทศ แต่คนไทยมึงไม่ไม่ใส่ใจไม่สนใจนะครับ นะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ คนไทยต้องรู้ครับ นะเป็นการเลี้ยงไข้สร้างสถานการณ์ครับเงินงบประมาณจะ คลอดแล้วครับ นะ เปิดสภานี้ครับ <laughs> นะผมชี้ให้เห็นง่ายๆอย่างนี้แหละครับเป็นการสร้างสถานการณ์ครับไม่มีอะไร นะ ผมถึงบอกว่าถ้าเพราะว่าผลประโยชน์ตรงนั้นมันเยอะครับ นะอย่าง กำลังพลนี่พี่น้องรู้ไหมครับ นะ อย่างกำลังพลเนี่ยครับนะกองร้อยหนึ่งมี ยกตัวอย่างนะครับมีร้อยคนอย่างนี้ นะครับคนที่ไปปฏิบัติงานจริงๆอาจจะ สามสิบคนห้าสิบคนก็ได้ครับ แต่วางบินคนร้อยครับ นั่นคือการทำมา หากินที่มันมีมานานครับ เห็นไหมครับทหารนะครับ แม่ทัพในกองที่พ้นไปเนี่ย นะครับแจงบัญชีทรัพย์สินมีแต่พวกนะครับร่วมพันล้านทั้งนั้นครับมันเอาเงินมาจากไหนครับพวก คนไทยต้องรู้นะครับตรงนี้นะ ถ้าไม่รู้ท่านก็ไม่ใส่สนใจใส่ใจทางมือนี่แหละครับ ถึงประชาชนยากจนเพราะตรงนี้ครับ เพราะว่าพวกนี้มันมันโกงแดกมันยักยอกครับ ฉ้อราษฎร์บังหลวงครับ นะอย่างกำลังคนไปนะครับนะ ผมมีประสบการณ์นะเรื่องนี้นะ <laughs> ผมก็ทบเก่าเหมือนกันนะครับผมรู้ครับ นะ ฐานปฏิการหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ กองร้อยหนึ่งคนไม่กี่คนนะครับ นะ มี ร้อยตรีร้อยโทคนหนึ่งครับ นะเป็นผู้ เป็นหัวหน้าอยู่นะครับ นอกนั้นก็จ่าแก่ๆครับ ไม่กี่คนครับแต่เวลาในบินมันเท่าไหร่ครับ นะก็จะรู้เลยครับ เห็นหรือยังครับ ขนาดตึกถล่มนี่เห็นไหมครับ มันเซ็นมันกินกันเท่าเหมือนกันครับ สถานการณ์ทางชายแดนใต้ นะ บอกว่านะครับ นะกำลังพลมีอยู่ มีอยู่จริงนะครับห้าสิบคนแต่มันลงบินไปว่าร้อยคน ถ้าบอกว่าพันคนมันลงไป ห้าพันคนก็ได้เบิกงบได้ทั้งหมด นะ เบิกได้หมดครับเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนครับ เห็นหรือยังครับ พี่น้องจำได้ไหมครับว่ามีมีนาย สมัยรัฐบาลนะครับ รัฐบาลของสามปอ นะมีรายชื่ออยู่ทางใต้ นะ ทหารเป็นผู้หญิงครับ นะมีรายชื่ออยู่ทางใต้ครับแต่ไม่ได้ไปทำงานที่ใต้ครับแต่ต้องรับเงินเดือนครับ นะ รับเงินเดือนทุกเดือนครับนะ ไปค้นดูครับท่านผู้ชม นะ มีชื่ออยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นายทหารหญิงคนนั้นนะครับ นะ มันเรื่องมันแดงเพราะว่ามันนะครับคนรับใช้ครับไปทรมานคนรับใช้ เรื่องมันเลยแดงครับค้นดูครับนะ ค้นดูครับ ว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงแต่เขาค้นแล้วครับว่าไม่มีชื่อครับ นะ ข้าราชการนี่ครับมันเป็นภาระของภาษีของพี่น้องประชาชนครับ แต่ถ้าให้มันเล็กให้มันมีประสิทธิภาพตรวจสอบกันได้นี่มันก็ไม่ว่ากันครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ยครับ ไป ไปเซ็นแต่ชื่อครับ แต่ตัวตนไม่ได้ทำงาน เอายกตัวอย่างเหมือนกับนะครับ บ้านป่า ไม่เข้าสภาครับ แต่แดกเงินภาษีประชาชนครับ ไม่เคยเข้าประชุมครับ นะอย่าง ชาวลิตอย่างนะครับบ้านป่าเนี่ยครับ นะเห็นหรือยัง <laughs> เห็นหรือยังครับที่ท่านพร้อมพงษ์ เล่นงานอยู่ตอนนี้นี่แหละครับผมถึงบอกว่า ตอนนี้มันปั่นครับช่องทีวีต่างๆปั่นแล้วนะ ปั่นเพื่อที่จะสร้างกระแส นะรัฐบาลนี้ล้มเหลวเป็นรัฐล้มเหลวเป็นรัฐแก้ปัญหานะครับเศรษฐกิจก็ไม่ได้ครับ แก้ปัญหาเรื่องการเมืองก็ไม่ได้แก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนก็ไม่ได้ครับ นะไอ้ดิวมันล้มไปแล้วคนที่เขาไม่เอาครับอย่างไอ้นะครับไอ้เสแมวมันมันมันเห่าทุกวันนี่ครับ นะนั่นคือการจุดเริ่มต้นในการที่จะนะครับโค่นล้มรัฐบาลของ ท่านอุ๊งอิ๊งครับ นะเห็นหรือยังครับ เพราะว่าถ้ามันจุดติดนี่ครับ ผมถึงบอกประจำเลยครับว่า รัฐบาลนี้ห้ามยุบสภาเด็ดขาดยังไงก็อยู่ไป นะครับให้เห็นเลยครับว่าพรรคร่วมนะครับทางแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะ รู้ทางแล้ว นะอาจจะเป็นการหักหลังเนวินก็ได้เพราะว่าเนวินมันไปไม่ได้แล้ว นะการสอบสวนของ ดี เอส ไอ เข้มงวดขึ้นครับโดยเฉพาะที่ทาง จังหวัดอำนาจเจริญครับหนักเลยครับท่านผู้ชมมีผู้สมัครแปดร้อยคนครับ นะมีผู้สมัครแปดร้อยคน นะครับระดับอำเภอระดับจังหวัด นะครับเหลืออยู่สามร้อยครับเลือกไปแล้วเหลืออยู่สามร้อยกว่า ระดับชาติได้สวห้าคน นะแต่มีคนที่มีคนไปให้ปากคำครับ แต่มันมีนะครับ จดหนังสือจาก นะครับกรมการปกครองกรมการปกครองก็อนุทินครับ <laughs> มันจะหนีอนุทินได้ไหมล่ะครับ ไปสั่งการเลยครับมีกฎหมายสั่งการเลยนะห้ามให้ความร่วมมือห้ามให้อำนวยความสะดวกนะครับห้ามใช้ให้สถานที่ นะครับนะกรมละไอไอ พวก นะครับ ดี เอส ไอ ครับนะที่จะไปสืบสวนเพราะว่าต้องสอบสวนคน สี่หมื่น คนนะครับทั่วประเทศครับ นะขบวนการนี้ขัดขวาง ไม่ให้สอบ นะถึงจะไปก็ต้องบอกว่านะครับ นะไอ้พวกที่นะครับ ยังไม่ได้รับเงินนี่ครับ และพวกที่ต้องการพวก บางกลุ่มก็กลัวครับ นะกลัวนะครับ ต้องไปให้ปากคำครับ นะ ต้องไปเป็นพยานพูดง่ายถ้าไปเป็นพยานเนี่ยถือว่า คุณมีสิทธิ์หลุดนะครับ นะหัวนะคุณมีสิทธิ์ หลุดนะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโดนคดีครับอาจจะไม่โดนคดีครับ